กูเป็นลูก กูไปปลูกบ้านมึงเลย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์ครับ วันนี้มาอยู่หน้างานแม็คโครนะครับ ขนดิน ช่วงนี้ขนดินอย่างเดียวครับผม
สมมุติตัวเมย์นั่นน่ะ สมมุติตัวผู้แล้วมันสมมุติตัวเมย์นี่นะ
ไปยังตัวผู้มันบ่มีลูกติ
ตัวผู้มันเคยมีหน่วยดิ
คือว่า โอ้ย คือดอกกันนะ
นั่นทำลูกพี่ลูกน้องลูกพี่
ตาแกมายืนคุมรถครับวันนี้ เจอ 40 คนเล็กไปครับ เมาแล้วนะครับ
ลูกพี่ไว้เอาไปฮะ ลากของสมมุติตัวผู้เอาไปนะ
วันนี้ ไปเทดินนู่นนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆ เกือบ 2 โลนะครับ
พอดีจะทำ
คำพอดีแล้ว 200 กว่าเที่ยว 260 เที่ยวนะครับ 2 วันนะครับ <coughs> วิ่งไกลหน่อยครับวันนี้
ใช่ วันเขากันพอดีแหละ พร้อมกันละ คุณเขากันอยู่คุณ
ตอนนี้แมคโครได้รอนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ <coughs> ช่วงหว่านข้าวนะครับ ฤดูหว่านข้าวนะครับ ก็จะหาดินยากนิดหนึ่งนะครับ วิ่งงานไกลหน่อย เนี่ยครับ เอาดินออกทีละนิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ บางพื้นที่ก็หาดินยากนะครับ บางพื้นที่ก็ดินเยอะนะครับ มีปลาบ่น้ำห้วย
มี
เนาะ ได้บ่
ก็ได้มีครับพี่
โอ้ ตัวใหญ่เลย
ปลาค่อ นั่น เป็นบ้านนั้นน่ะ เสื้อกู้เนี่ยนะ
เออ เสื้อกับเสื้อ
ปลาดุกมีครับพี่ได้เลย
โอ้
หากู้บ่กิน
เป็นหยัง
บ่กินเนี่ยว่าปลาดุก
มันเบื่อแล้ว
พี่บ่กิน
เบื่อแล้วเด้เนาะ
ได้
เบื่อแล้วเด้
มันคาว
มันคาว โอ้ คาว
ต้มแล้วก็คาวเหมือนเก่า
คาวเดียวหมด
ไม่กิน ปลาค่อไม่จะรุ่นนี้แหละ ทับเก่านั่นละ คาวอีกเหมือนเก่า
นั่นน่ะ
ไม่กิน
เรากินหยังข้อมือ ฮะ
กินปลาแดก
กินปลาแดก
เออ
อยู่ได้หมดมื้อ
หาปลาแดกแม่ก็กินนั่นแหละ
แน่ เอาอีกแล้ว ไปหาบันไดอีก
แหน่ปลาแดกปัดสู้นี่เนาะ
มันบ่แซ่บ บ่แซ่บคือทางพี่ดอก
เป็นหยังบ่แซ่บอยู่
เจ้าไผหุงข้าวให้กินนี่
เออ เขากินเองวะ
อยู่ผู้เดียวหุงกินเองเลย
เออ ก็ยามแล้วหุงข้าว
เนาะ ไฟบ่มีหยังบ่มี อยู่ได้จั่งใด
หุงข้าวซ้ำหุงซ้ำอันง่าย
เนี่ย บ้านแกอยู่ในป่านู้นนะครับ
อาจจะนำมัดขุดบ่อนั่นน่ะ น่าคนเดียววะ
อ๋อ บ่มีผู้สาวมานอนนำนะ
บ่
บ่มีผีแม่หม้ายมานอนนำติ
เดี๋ยวมีผีโป่งวะ
ผีโป่งหลายดิ
มันมาขอเอาเงินไปเสียค่าเทอมให้ลูกมัน มาขอความขันกันว่า มันว่าพ่อให้เงินเสียค่าเทอมเนี่ยมันว่า
อีหลีน่ะ
เออ
มาแต่งชุดจะได
มันสาวหมอสาวครูก็ได้
มีผู้สาว
มันอยู่บางนี้ใกล้ๆนี่เอง
นี่นะ ในป่านี่นะ
เออ
เป็นผู้หญิงบ่
ผู้หญิงละ ลูกมันกับผู้หญิงอีก กันว่าเขาเอาเขาไปลูกมันกิน
เออ อีหลีบ่
เออ
คือว่าขอเลขแน่
ไปเบิ่งท่านมืดๆ เพราะถ้าตำรวจ ถ้าตำรวจอาทิตย์นี่
ตำรวจสถิตก็เห็นดิ
มาตำรวจสถิตเห็นนัก ก็เห็นกันคนเดียว
โอ้
กันอยู่นั้น ไปเบิ่งได้ขึ้น มันฮ้องแง่แง่อยู่ มันฮ้องว่าให้เอาผีงานหอดสมแบบนี้
ผีนะ
เออ
ผีฮ้องแง่ๆ นะ
เออ
โอ้ ได้คือแฮงแท้
มันฮ้องลูกน้อย มันฮ้องแง่แง่ว่า วันนี้มันใหญ่แล้ว มันไปโรงเรียนมอแล้ว
แม่นบ่
พ่อให้เงินได้เสียค่าเทอมมันว่า โอ้ย หาเว้ย กูว่า
แม่นบ่
หามือใหม่ละ
รถจะมาครับ วิ่งไกลหน่อยครับ วันนี้รถวิ่งสี่คันครับ แต่อีกคันหนึ่งให้เข้าไปในหมู่บ้านนู่นครับ
ครับ
ก็จะเท่ากับวิ่งสามคันที่รับเหมานะครับ เหมาไว้ 40,000 บาทนะครับ 2 วันนะครับ 2 วันให้จบ ก็จะจบแล้วแหละครับ แถมให้เขาอีกประมาณ 10 รถครับ
ออกใหม่นะ
ครับผม
ออกแม็คโครใหม่นะ
ออกใหม่ครับ ออกปีที่แล้วแล้ว
นี่นะ
ครับ งามบ่ งามบ่ โอ้ งามอยู่แล้วเนาะ
จักเลข
ฮะ
จักเลข
103 54 ครับ เออ นั่นแหละ ดูความไวของซานี่นะครับนี่ ไม่ต้องห่วง
สอง
สาม
นี่นะ 3 ล้าน
ครับผม 2 ล้าน 9
2 ล้าน 9 จะฮอดสาม
ครับผม <laughs> ถ้ามันมีงานก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้ามีงานตลอด ไม่ต้องห่วงครับ ซื้อมาก็ต้องหางานได้นะครับ มันก็หาเลี้ยงของมันไปเรื่อยๆ นะครับ <coughs> 4 ปีรู้เรื่องนะครับ เคยใช้รถเก่ามาแล้ว ไม่มีเวลาจะซ่อม เสียเวลานะครับ กว่าจะซ่อมเสร็จก็ทำไร่ทำนาแล้ว หมดเวลาขุดนะครับ นี่ จวกเอา จวกเอา แป๊บเดียวออก โอ้ย มาอีกคันหนึ่งแล้วครับ ทำเวลาหน่อยครับ จะรีบย้ายไปขุดถมที่ 2 ไร่นะครับนี่ ช่วงหน้าฝนต้องทำเวลานิดหนึ่งนะครับนี่ หาเรื่องจะฝนนะครับทุกวัน ฝนเกือบทุกวันเลย ฮะ ยัง
พื้น
ไผ โอ้ย มืดมาแล้วนะ ตกบ่มื้อนี้ ตกบ่มื้อนี้
บ่ตก
บ่ตกอีกอ่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าไม่ตกครับ ว่าจะปิด ไม่ต้องห่วงครับ สานี่เรื่องความไวนะ สุดยอด อันนี้เกือบ 1 ปีแล้วนะนี่ ออกตั้งแต่เดือนตุลานะครับ <coughs> ตอนนี้เข้าเดือนพฤษภา มิถุนา อันนี้เดือนมิถุนาแล้วนะครับ เกือบปีหนึ่งแล้วนะครับ ความไวยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีแผ่วเลยนะครับ สานี่ SY 135C นะครับ คล่องตัวนะครับ ประหยัดน้ำมัน วันละ 100 เที่ยวหมดน้ำมันไปเพียง 2,000 บาทนะครับ ถ้าวิ่งได้ 100 เที่ยวนะครับ หมดน้ำมันไปแค่ 2,000 บาทนะครับ ถ้าเจอดินแข็งก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ อันนี้ดินทรายครับ สบายมากนะครับ ต้องดูหน้างานด้วยนะครับ ดินคงจะไม่หมดนะครับ เพราะว่าจะเต็มก่อนแล้วล่ะ อีกประมาณสัก 10 กว่ารถแล้วก็เต็มแล้ว ครับ ฮะ บอก เอ้ย อย่าไปไกลแมคโครเด้อ เดี๋ยวปิ้วดิ แน่ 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 อันตรายด้วยครับ ถ้าคนเมานี่ อย่าไปอยู่ใกล้แมคโคร พุ่น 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 ไปหาขอกักคนขับอีก เมาได้ทั้งวันนะครับนี่ แกเป็นเจ้าถิ่นนะครับนี่ อยู่ป่าคนเดียวยอมรับเลยครับ อยู่ได้นะนี่ อยู่ในป่านะครับ มีของดีครับ มีของดี อยู่ได้คนเดียวครับ อ่ะ รถเครนมาช่วยวิ่งวันนี้ ดีกว่าจอดนะครับ ไม่ได้ยกเสาก็มาวิ่งดินนะครับ อเนกประสงค์ พู้น พู้น ไปขึ้นรถเขาอีก โอ้ย มันสิตกรถเด้พ่อใหญ่ โอ้ย อย่าหาทำเด้อแบบนี้ อันตราย สงสัยไปเอาขวดเหล้าอยู่ตรงนู้นครับ ตรงสระ ถึงจะเมาขนาดไหนก็จำได้นะครับ ว่าขวดเหล้าอยู่ที่ไหนนะครับ สุดยอดจริงๆ เลย โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ